บทต่อมานะครับ บทนี้นะครับ ก็ถือว่าสำคัญเลยทีเดียวนะครับบทที่ 23 นะครับ การทำ Drawing นะครับ ไปดูวิธีการทำกันนะครับ หลังจากเราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจสอบให้ครบถ้วนทุกอย่าง ก็จะไปทำ Drawing กันนะครับ อันดับแรกนะครับ มาที่แถบด้านขวามือนะครับนี่ครับ Project Browser ตัวนี้นะครับ มันจะมีนี่ครับ ตัว เขาเรียกว่า Schedule ครับ โทษที ไม่ใช่ Schedule ครับ Schedule ในส่วนของ อันนี้ทำในส่วนของ BOQ นะครับเดี๋ยวเราทำ Drawing กันก่อนครับ ตัวนี้ครับ Sheet All ครับ โอเค ให้เราทำการนี่ครับ คลิกที่ตัวมันครับ คลิกขวานะครับ คลิกตรงนี้ครับ Sheet All คลิกขวา New Sheet ครับ มันจะถามหาให้เราเซฟก็เซฟไปก่อนครับ ทีนี้ เราจะเอา template ของ โปรแกรมมาใช้งานนะครับ ให้กดโหลดครับ ถ้าเรามีของตัวเองก็ใช้ของตัวเองนะครับ นี่ผมใช้ของโปรแกรมแล้วกันนะครับ Title Block ครับ อาจจะมีน้อยมีมากก็ตามที่เราต้องการนะครับ อยากได้แบบไหน ผมเอาแบบ A แบบนี้แล้วกัน จริงๆมันก็มีอีกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหา อีกครับ English แล้วกัน US Title Block มันจะเรียงตามตัวหนังสือนะครับ โอเค เอานี้ดีกว่า A3 Metric นะครับ กด Open ครับ มี3ตัวนี้นะครับ กดโอเค นี่ครับ มันก็จะได้แบบขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนี้เราจะแก้ไขอะไรแล้วก็ ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ Training นะครับ Revit บ้านชั้นเดียวของใครบ้าน เดียว วันชัยสมมตินะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่เราต้องทำนะครับ ก็คือ นี่แต่จริงที่เขาให้มาในโปรแกรมก็โอเคอยู่แล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราจะเพิ่มอะไรทีหลังก็พิมพ์เอาครับ โอเคนะครับหรือใครมีแบบ CAD ก็ทำในนี้แล้วก็ไป Export เป็น CAD ก็ได้นะครับ ถ้าใครถนัด CAD นะครับ มาดูวิธีการทำนะครับ สังเกตเราขยายออกมาแล้วนะครับไม่ชีตออกแต่ผมปิด ปิดในส่วนที่ไม่ค่อยได้ใช้ก่อนนะครับ Sheet on ครับ A ก็เป็น ตัวสถาปัตย์นะครับตัวแรก เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับคลิกที่ตัวมันครับ rename แผ่นแรกผมจะ เอาเป็นชื่อ เอา front view เลย หรือแบบด้านหน้าภาษาไทยแล้วกันด้านหน้า ครับผมชอบจะวงเล็บตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค นี่ครับ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็น A 1 A 0 1 A อะไรก็ได้ครับ ทำไมต้อง16เลยนะครับก็ A 0 1ครับ ที่เราจะตั้งนะครับแต่ก็อ้างอิง มาตรฐานสากลนิดนึงครับ หลังจากได้กระดาษเปล่าๆมาแล้วนะครับ ให้เราทำการนี่ครับ อยู่ที่เรานะอันนี้เราจะโชว์ด้านหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็ไปคลิกตัวนี้ครับ ลากเข้ามาใส่นะครับ ด้านหน้านะครับเอา ไปที่ elevation นะครับ แล้วก็ด้านหน้าลากเข้ามาใส่ จิ้มวางครับเห็นไหมครับแทบจะเสร็จแล้วครับ แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเห็นไหมครับ คลิกที่ตัวกรอบเขาก็ดำๆนะครับ เราจะขยับจะอะไรก็ขยับเอา ปกติแล้วผมจะทำ รูปด้านนี้ด้านหนึ่งแล้วก็จะโชว์ A3 นี้ด้านหนึ่งนะครับ เป็น2รูปนะครับ สเกลถ้ามันใหญ่ไปเล็กก็ปรับ ที่มุมซ้ายนะครับ ลอง1 ต่อ 100ลองดู1 ต่อ 50ครับจะเป็นยังไง มันก็จะใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ1 ต่อ 75นะครับ ถ้าอยากจะพิมพ์นะครับ ให้เลือกเป็น custom นะครับแล้วก็เปลี่ยนข้างล่าง ตัวเลขข้างล่างนี้นะครับ ได้ครับ โอเค ตัวนี้สามารถขยับได้นะครับ ขึ้นมา ไอ้ตัวนี้ครับไอ้ตัวสัญลักษณ์มันครับ รูปด้านหนึ่งจริงๆมันก็คือด้าน หน้านะครับ เราจะดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ จะแก้ เข้าไปข้างในตรง ด้านนี้ก็ได้นะครับ view name เวลาจะออกนะครับก็ดับคลิกที่ว่างๆออกนะครับ อันนี้หางยาวนิดนึงครับ เวลาจะเลิกก็พยายามกดออกก่อนนะครับ ดูก็คิดยากครับ ให้มันกดให้มันโดนสีฟ้านะครับจะหดได้ครับ ประมาณนี้ครับ โอเค อันนี้เราก็มาจัดรายละเอียดนะครับ วัดระยะปกติได้เลยก็วัดระยะก็ตัวนี้ อันนี้จะ annotate ตรงนี้ก็ได้ มีหมดนะครับ ตัวหนังสือมันค่อนข้างเล็กจริงๆก็ปรับได้เลยครับเดี๋ยวผมเอา 3D มาวางก็ได้ครับ ถ้ามันเล็กมันใหญ่ให้เรามาแก้ที่นี่ครับ เราอยากจะปรับอะไรก็ดับคลิกไปที่ตัว elevation นะครับผมปรับหางมันนิดนึงครับ ไม่ยาวเลยครับ อันนี้มันเกี่ยวไว้เนี่ย ถ้ามันเกี่ยวก็ลบออกนะครับ นี่ครับจับนี้ครับ มันจะได้ไม่กว้างไปครับ วัดระยะ นะครับ เราไปวัดในหน้านู้นก็ได้ครับ ลองกลับไปที่ตัว ด้านหน้านี้ครับเห็นไหมครับได้แล้วครับ ที่เราเอา 3D มาโชว์บ้างครับ 3D นะครับ ให้เราทำให้เราดับเบิลคลิกก่อน แล้วให้เรา copy นะครับ เพื่อของเดิมมันจะได้ไม่เสียหายนะครับ duplicate ครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น 3D ด้านหน้า อ๋อมัน rename ไม่ยอมให้เปลี่ยนไอ้ เครื่องหมาย ตัวนี้นะครับ บอกอะไรไม่เอา โอเค ด้านหน้านะครับ โอเค สังเกตจะมี2ตัวนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้คนละอันกันนะครับ มาต่อนะครับเมื่อกี้ข้อมูลเต็มครับ เมื่อกี้เราถึงตรงนี้นะครับด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราจะหมุนวิว ตามที่เราต้องการนะครับเราจะเอาไปโชว์ ใน layout ใน Drawing เรานะครับ ฟอนต์นะครับ ปกติอยู่ที่เราครับโชว์ ผมจะโชว์แบบนี้ก็ได้ เราไม่อยากให้โชว์อาจจะจับเสาเข็ม สมมุติเราไม่โชว์เราก็คลิกขวานะครับ Hide in View Element แบบนี้ก็ได้ครับ ต่อมอเราไม่โชว์ครับ ด้านหลังไอ้พวกนี้เราไม่โชว์ คลิก Hide in View นะครับ Element โอเคแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาที่ตัวชีตด้านหน้าเรานะครับ เราก็เลือกไปที่ 3D View นะครับ ลากเข้ามาใส่ครับ เห็นไหมครับ ก็โชว์ 3D นะครับ อยู่ที่เรานะครับโชว์ไหน โชว์แบบนี้ก็ได้ ประมาณนี้นะครับในส่วนของ ด้านหน้าด้านอยู่ด้านหน้า ไอ้พวกที่มันบนรูที่มันทับกันก็ เราปรับได้นะครับ จิ้มตัวนี้ครับแล้วก็จิ้มตัวนี้ให้มัน หลบเสา เพื่อไม่ให้มันบังเห็นไหมครับ หนังสือนี่ปรับเป็น1:100ก็ได้ครับ ให้มันใหญ่หน่อยครับ พอปรับ1:100ปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็จะ ใหญ่ตามนะครับ เห็นไหมครับพอไปปริ้นก็จะโอเค กรอบดำๆตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่ไปให้นะครับ แต่พอปรับ1:100ตอนนี้มันจะกลับ ตามด้วย อ๋ออัน1:75แล้วกัน กำลังสวย จิ้มตัวมันนะครับขยับ มันจะไม่เกี่ยวกัน โอเคนะครับรูปด้านหน้าก็จะประมาณนี้เรามาดูรูปด้านข้างบ้างครับ เหมือนเดิมเราทำอะไรก่อนก็ได้ ผมจะชอบ copy มาก่อนนะครับ Duplicate sheet Duplicate with sheet เอา empty sheet ก็ได้ครับ Rename A02 นะครับ ด้านซ้าย ลืมแก้ จริงเราไม่ต้องพิมพ์ข้างบนก็ได้นะฮะ Ctrl X Ctrl V ชื่อจะได้สั้นลงนะครับ เราได้ตรงนี้แล้วนะครับ เหมือนเดิมเราก็ไปเอาด้านซ้ายใช่ไหมครับ เดี๋ยวมันคลิกครับดูเช็คก่อน ปรับรายละเอียดให้เรียบร้อยก่อนครับแล้วค่อยไปแก้ ก็ไปดึงทำ Drawing ครับ ตรงไหนไม่เกี่ยวข้องก็ลบทิ้งอันนี้ เกี่ยวไหมอันนี้ไม่เกี่ยวลบทิ้งครับ ขามันยาวไปก็ดึงลงมา อันไหนที่ไม่มีประโยชน์ก็จัดให้มันพอดีครับ ลดระยะ Center เป็น center นะครับ โอเคความยาวรวมด้วยครับอย่าลืม ประมาณนี้นะครับรูปด้านข้าง ประมาณนี้แล้วกันครับ ไปต่อตรงนี้ครับด้านซ้าย แล้วมันคลิกครับก็ลากเข้าไปครับ ปกติมันจะสเกลด้วยกันนะครับ ตั้งให้เหมือนกันเลยครับ โอ้อันนี้จะใหญ่ อ่ะ เก่าไปครับไม่ต้องกันสักงานครับ เพราะมันยาวครับ ไม่เป็นไรเราก็ลด 3D ก็ได้ครับ 3D ด้านหน้าเราก็ duplicate เหมือนเดิม ด้านข้างครับ ด้านซ้ายอ่ะ ตรงนี้ไม่ต้องใหญ่ก็ได้ครับ แล้วตรงนี้หางยาวนิดนึงครับเข้า ไปแก้นิดนึง จับตรงนี้นะครับ มา ใกล้ไป โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ด้านซ้ายเหมือนเดิม คลิกที่ตัวมันก็จับขอบ ด้านซ้ายเรายังไม่ได้ปรับ หมุนก็ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ เข้ามาที่ด้านซ้าย ตรงนี้เอาสัก1ต่อ 50เหมือนเดิม อ๋อต้องพิมพ์ไม่ได้พิมพ์ข้างล่างครับ แบบนี้ก็ได้ครับ ปกติก็คือให้ ดูแล้วมัน สวยงามขึ้นเฉยๆครับ กดแท็บช่วยนะครับถ้าในกรณีที่เลือกไม่ถูกที่ ให้มันตรงกันนิดนึงครับ โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ เขียนนี้จะมาติดมาด้วยนะครับ กระดาษอันนี้เห็นไหมครับ สงสัย ต่อหม้อเบี้ยวนิดนึงครับอาจจะไปเผลอโดนตอนย้ายตอนอะไรสักอย่างนะครับไม่เป็นไร ผมเช็คให้ ลองเช็คดูนะครับ นี่ ผมมูฟนิดนึงครับ ข้อดีของ Revit เนี่ยครับมัน ถึงได้หมดครับ เขาเรียกถึงก็ถึงเรียกว่าโปรแกรม BIM ครับลองดู Drawing นะครับ เห็นไหมครับ ด้านซ้าย โอเคปกติแล้วเห็นไหมครับ ไอ้ตรงอ๋อเนี่ย มันเป็นนั่นกัน element นะครับ โอเค ผมดูแล้วนะครับน่าจะ ซ่อนตัวเสาเข็มดีกว่านะครับมันจะเกะกะนะครับ เวลาซ่อนนะครับก็ไปที่ตัว 3D ตรงนี้ ยังไม่ต้องก็ได้ครับเอามาที่ด้านซ้ายได้เห็นไหมครับมันบังนะครับ ซ่อนดีกว่าครับ คลิกขวาที่ตัวมันครับเลือกแล้วนะครับ Element นะครับ โอเค ด้านหน้า ซ่อนไปแล้วนะครับ โอเคก็มาแต่งอีกทีนึงครับ จัดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะเอามันเบี้ยวนิดนึงประมาณนี้ครับ เสาเข็มก็ต้องโชว์เลยครับพื้นที่จะได้ เยอะขึ้นนะครับ ด้านหน้า ด้านซ้าย อันนี้ก็ อย่างนี้ก็ได้ครับไม่ได้ผิดอะไรครับ ต่อมาด้านหลังครับ เอาด้านหน้ามา Copy มา Duplicate Rename เราก็ ดับเบิลคลิกตัวนี้ครับด้านหลัง จัดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเหมือนเดิมครับเอาเข็มเรา ซ่อนเลยครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็มาที่ด้านหลัง แล้วก็ดับเบิลคลิกก่อนนะครับชีต ลากเข้าไปใส่1:75นะครับ3D เหมือนเดิมครับแล้วก็ เอาด้านหน้า Copy เข้าไปครับ Duplicate Rename เราก็หมุน หาเหลี่ยมที่ต้องการนะครับ ด้านหลังนะ โชว์ด้านหลังก็เอาด้านหลังโชว์ครับ แค่นั้นเองครับ อันนี้ไม่ได้ ซ่อนออกไปครับ ทีนี้ก็ซ่อนทั้งหมดครับ แล้วก็มาที่ชิดด้านหลัง แล้วก็เอา 3D ลากเข้าไปใส่ ประมาณนี้ก็ได้ครับ ด้านหลังมาแล้ว โอเคนะครับตัวนี้ต่อไปอะไรด้านขวา ผมเอาก็ด้านซ้ายมาวาง ดับเบิลคลิกดูนะครับ โอเคเหมือนเดิมซ่อน ตัวนี้ออก เราก็ได้รูปแล้วครับ นั้นไม่เกี่ยวข้องลบออกครับ โอเค ไปด้าน ขวาใช่ไหมลากเข้าไปใส่ครับ โอเคด้านหลัง ด้านขวาเรายัง ไม่มีก็ copy ครับ ดูซ้ำก่อนจะเหมือนกันครับ Rename ลากเข้าไปใส่ครับ โอเคอันนี้1ต่อ ปรับเป็น1:75ครับ เหมือนเดิมครับเราจะเน้นเฉพาะตัว ของมิติ ถ้ากดตรงนี้กดได้กดแท็บครับ แล้วก็หด ลงมาก็ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ4รูปเราจะได้การทำ Drawing นะครับ4วิว ด้านหน้านะครับ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหลัง ของด้าน สลับกันที่ไหนเอาไม่เป็นไร ประมาณนี้นะครับบทนี้ เดี๋ยวไปต่อบทถัดไปครับ